สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล มาเด้อกินข้าวน้ำกัน แซ่บๆน้ำกัน
หมาอยากกินเหรอ ฮะ
เออก็ตอบแล้วไง
อ่ะหมาอยากกินอะไรเนี่ยมา หนูอยากกินใช่ไหม หิวไหม หิวหรือเปล่า อืม หมาหลงมันชอบประท้วงนะท่าน เดี๋ยวเขากินอิ่มก่อน เดี๋ยวทำให้
สวัสดีค่ะมาเด้อแซ่บๆ
รอก่อน
หมกเห็ดต้องกินกับข้าวเหนียวแต่ว่าแอมไม่ได้แช่ข้าว
หมกเห็ดบ่ จีจี้ไม่เห็นเป็นเลย มีหนูอยู่ตัวเดียวนี่พูดไง
ไม่ใช่จีจี้พูดไม่เป็น
ฟัง หนูต้องรอ รอให้เป็นเย็นให้พอ
มาค่อยละ
นี่ทุกท่านเห็ดปลวก ก้านใหญ่ๆเลย แล้วเก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าด้วย
ชอบกันนะ อืม มันก็ไม่กินข้าวเปล่า
หน่อไม้ท่าน หน่อไม้มันหวานนี่เนาะ
เอาไม้ใหญ่มาลอยจ้ะ
หน่อไม้อะไรเนี่ย
จิ้มซุ่ม
บอกไม่น่ามันรสชาติมันไม่เหมือนหน่อไม้บ้านเราเลย ของเราอีกสองปีได้กิน
อืม อืมใครกินอาหาร ใส่มะนาวเยอะเลยเปรี้ยว รอก่อนรอก่อน
ย่างเห็ดปวกท่านใครที่อยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าเห็นคลิปนี้โอ้โหรับรอง อยากกลับบ้านเลยแหละ เห็ดปวกอยู่กรุงเทพมันไม่มีนะ มันมีไหมเขาย่างขายไหม ไม่เห็นเลยเนาะ เขาย่างแต่เห็ดฟางเลยเนาะ
มันแพ้
ถ้าในกรุงเทพมีลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามีย่างเห็ดปวกขายไหม
ไม่มีนะ
แต่ว่าผมไม่เคยเห็นนะท่าน เห็ดปวกนี่เขาไม่ค่อยมีใครย่างขายนะ
หมกเห็ดปวกยังไม่ได้กินเลยอยู่กรุงเทพ ตะไคร้อ่ะ ไม่รู้ว่าขาเห็ดนั่นน่ะ
ขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งปลาอร่อยๆมาให้
แม่จำเรียงไม่ใช่เหรอเขียนชื่อเลย
อร่อยมากเลย สุดท้ายแล้วบ่เนี่ย หมดแล้ว
เอาแบ่งให้แม่ไปด้วยเลย ป้าไอ้ก็แบ่งให้แม่ไอ้ได้นะคะเนาะ สองรอบนะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป ตุ๊กแกหายไปนานแล้วนะเพิ่งจะได้ยิน กี่รอบ
อืม
พอก่อน
อันเนี้ย
กินข้าวไม่ค่อยอร่อย ทำให้ลง ทำกับข้าวเป็นวิน
ไผ่กิมซุงพี่น้องเลยอร่อยดี อืม รสชาติดี อืม
ทำต้มจืดก็อร่อยนะ
หมกเห็ดทุกท่าน หมกเห็ดปลวก นี่แหละอยู่บ้านก็กินของตามธรรมชาตินี่แหละทุกท่านหมดฤดูเห็ดแล้วกินอะไรต่อทีนี้
ปลา
อือหือ
ปลา เธอจะกินเยอะแค่ไหนเราจะไปแช่ตู้นะ พอไหม
เหลือตัวเดียวพอ เอาเอาตัวนี้พอ
เอาอีกก็ได้นี่เอา
อืมพอแล้ว
ตำน้ำพริก
มันต้องกินกับกะปิเนาะ
อืม มันก็ตำแจ่วนะตาเนาะตำแจ่วพริกกระเทียมเนาะ เอาไหมพรุ่งนี้
อืม
แจ่วกระเทียมข้าวเหนียว ไข่ต้ม
ไผ่กิมซุงอร่อยดี อืมน่าปลูกอยู่ ออกหวานๆนะพี่น้องเลย เห็ดปลวก ขาของเห็ดปลวก เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มแน่นพุงแล้ว อืม รอก่อนนะอย่าเพิ่งคู ไม่ต้องพูด
รอก่อน เดี๋ยวค่อยกิน รอก่อนนะให้พ่อกินเย็มก่อนนะ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ